นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับหมอปุณนะคะสักลายมือเศรษฐีนะคะ จังหวัดเพชรบุรีหนึ่งเดียวในประเทศไทย นะคะ วันนี้หมอปลุกเสกกระเป๋านะคะออเดอร์ที่ลูกค้าได้นะคะ สั่งมาทาง inbox เพจนะคะ แล้วก็สั่งมาทางไลน์นะคะ วันนี้หมอได้นะคะ ปลุกเสกแล้วก็แอดมินกำลังจัดส่งให้นะคะ ก็การปลุกเสกกระเป๋านะคะ ของหมอก็จะปลุกดวงต่อดวงใบต่อใบนะคะ แล้วก็จัดบูชาตามวันเดือนปีเกิดนะคะ และอาชีพ ท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถทัก แชทนะคะ หรือ สอบถามมาทางเพจได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นออเดอร์กระเป๋านะคะ แล้วก็จะมี ออเดอร์หินด้วยนะคะ หินเราก็จะจัดวางตามดวงเช่นกันนะคะ ก็จะปลุกเสกเหมือนกันดวงต่อดวงใบต่อใบนะคะ นะคะ อันนี้นะคะ หมอกำลังปลุกเสกอยู่เนาะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะให้เน้นในเรื่องด้านไหนนะคะ หมอก็สามารถจัดให้ได้ หรือจะให้หมอจัดให้ตามดวง เลยก็ได้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถทักแชทนะคะ หรือ inbox มาได้เลยนะคะ ราคาบูชานะคะ ก็อยู่ที่ถ้าเป็นกระเป๋าก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนหินดูดซับนะคะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฝาก ไว้ด้วยนะคะ ออเดอร์กระเป๋านะคะ รุ่นดูดซับเศรษฐี รัวๆเลยนะคะ ดูนะคะ อืม แอดมินนี่แพ็คมือเป็นระวิงเลยค่ะ รอบ ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ อันนี้รอบใหม่นะคะ อันนี้รุ่นดูดซับเศรษฐีทั้งหมดเลยนะคะ ดูนะคะ อันนี้ปลุกเสกโดยหมอปุณนะคะ ยานบารมีสักลายมือเศรษฐีนะคะ หนึ่งเดียวในประเทศไทย ปลุกดวงต่อดวงใบต่อใบ นะคะ สนใจ แอดไลน์สอบถามกันได้นะคะ